สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่ตาลุงดีกันละเป็นมือกล่องไข่มาดิสบายดีเสือพี่น้องสบายดีมัตสึกทุกคนพี่กันล่ะสบายดีปลาลุงสบายดีพ่อม่ตาลุงตาลุงข้ามข้ามข้ามขึ้นสวรรค์กัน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 รยลงบ้านเนาะสวรรค์หมาแล้วมันหาจริงไป ตะโดนสิพาเาไปสายนอมื่อนี่เนาะพี่น้องตะโดนกับว่าสิไปอันนั่นไปบริษัทขนส่งเกียงไก่เนาะบัวมีอันเมฮักเพิ่นผาคนผาไม่ให้น้ององอฟมาใหานนา้น,น้องออฟเนาะนาคกคนมาสิไปเอาพี่น้องหลังจากมาแต่หาพันน้องเท่ากับน้องออฟเนาะเราสิไปเอาเครื่องเลยพี่น้องเด้อเราเครื่องลำเพรื่องก่อน,นแล้วก็เพิ่นสิไปส่งอ่า คนเลยโ่ดมาก็มา,มาหาบเอาลูกๆพี่น้องลูกหับเอาอนพอท็อปกับออฟฟี่มาแต่โรงเรียน,นเลยห้งเรียน,นแล้วเดี๋ยวร,รอติดตามเบิร์ดเดอนนพี่น้องเด้อว่าเครื่องน่ะสิเป็นแบบไรเป็นอียังพี่น้องเด้อเลยรอติดตามคลิปขอบพรคุณทุกใหญ่ใจดียม่หักเพิ่นที่มากค่ะ มีใน,นจิตในใจเนาะคนดหักเป็นแท่งเนาะขาดเกิดขาดคอมาหักเนาะสบายดีพี่น้องตอนนี้เนาะสะดอนกะในบ้านบริษัทพนชงเกียงไก่เนาะพอบ้ามาหาะพอเครื่องขาที่เมหักเนาะผู้ใหญ่ใจดีที่เบาคาหานหักเป็นเหมือนหักเป็นเหมือนเอ็นดูอะไรอบครัวของสะดอนอะไรกับเอ็นดูหลวงพ่อหักหนวงพ่อ,อ,พอ,อ,ขขอ,อก็ควรจะพา ก็ซดอนเนมือ่งูนอ่ะเครืองที่บนผาไายนะเมนยังเนาะนี่ว่าเขาไปเบิน้ำกันเลยเราทุกคนครบสบายดีนะครบสบายดีขเป็นป่าลูกเาตามไปเบิงน้ำกันเลยแล้วพี่น้องจะไปเบิน้กันพี่น้องเบิน้ำเพิน เป็นผักมากต่ไซซาดอนแม่ักเนผักมาตาปักเซี่น้องปมาตปกเซ่้ายเด้อแายดีีหักีอนดูน้องพอเนาะนี่ก็คือเครื่องอันแม่หักซาดอน June, ad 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 ok. นี่ imes imes น้องเด้อเป็นผักเป็นแคงเป็นอินดูผัก็เลยฝาผมาให้น้องพ็อกับพรอท็อปแลวกกับออฟฟี่โอ้โหงอขึ้นพี่น้องซอยน้องขึ้นน

มีซาอ้อนจะขึ้นรถแล้วพี่น้องสะออกเมื่อแล้ววานนี้สะไปส่งสอ้นสาอ้อนกำลังขับรถกันพี่น้องไปส่งอ้นพี่น้องรถก็ไล่ล่ารถอยู่ในเมืองพีน้องรถไล่ขนาดแม่ เลิกเรื่องเลิกงานเลิกทุกอย่างเรียนซาดอนก็เลยนใโลกไปซื้อน้ำให้ลูกเพื่อนลูกพี่น้องโลกลูกคนอยากน้ำเลยก็เลยซื้อลูกไปซื้อน้ำให้ลูกกินเ้าวท็อปไม่กินแป๊บซี่ออฟฟี่กินน้ำหมากพร้าวพี่น้องมาซื้อน้ำให้กินบ่บ่เอาน้ำดื่มเอาใส่โอ้ยซาดอนมึงดูพี่น้องกาแฟละลาย พีี่น้องตอนนี้น้าสะโดนก็มาคอดเทื่อนแล้วหลังจากมาแต่เกียงไก่เนาะเป็นบริษัทคนซุงเพราะว่าแป้าเรื่องผาาที่เมฮะเนาะที่ว่าเพิ่นหาเพิ่นแพร่เิ่นเมตตาเอ็นดูน้องพอมเนาะแล้วก็เอ็นดูครอบครัวน้าสะโดนมันก็เลยผ่าเครื่องมาหายเนาะเพิ่นผามาจะตายแท้แต่กาดยังบบฮูเนาะว่าเครื่องได้หนีเป็นยังเนาะมีแต่ว่าเขามาเบิ่งนนักันเนาะก่อนอื่นมุดน้าสะโดนกับพ่อของไอ้ไส่ให้พ่อนั้น อยู่ใหญ่ใจดีเนาะหรือว่าเมย์ฮักที่เราเพิ่นผาผมาหายก็ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงเนาะมีภรรยาหน้าใหม่ที่สมบูรณ์เนาะให้เพิ่นลำเพิ่นรวยมีอยู่หมัอน,นเพิ่นเงินเป็นโฮมโปรโฮมไห้ลูกให้ร้านเด้ออร่อยกับขอบใจได้ร้ายดิเมย์เด้อขอบใจเมย์ได้ร้ายที่ว่าผาผ้าหายเนาะถ้าน้องก็ขอบใจที่ลูกขอบใจแด่ขอบขอบใจดิเมยเด้อ เีาหนังใหา่ได้เต็มคำหาคำยได้เต็มกออห้จาห่มเนเป็นชู้ใหมลายคนน่จุกกายสบายใจเลยเออใสรเท่ากับแมเแกงน้ำกันเลยน้พี่น้องว่าณยังจะดีสะานีังมาหายเนาะ ัวเครื่องทั้งฝานเส้นนะพี่นอเป็นใสแจขนาดเด็ยเช่นเท้าว่ะเนี่ยันนเซีนี่มันหลังนัขวนพนี่นนองไม่หยาดเลยสิมาขนาดนั้นเลยเนี่ยเท้ามากขวัเท้า นะพมัน้องของผมใหญ่เลยเด็กมันมีคุน้ำนองโด้อโอ๊ยช <Okay. S 1> ิกิโ,โอ้ยอจะได้ไร้ายใหมยเด้อพี่ผามาดูไห้ร้านกินเนาะเครื่องผากที่ผู้ใหญ่ใจดีเป็นผากมะหอยเนาะผากมะหอยนองทอปผักมะหอสะโดนมีกวนหมักนัดแน่แล้วก็มีอัวเครื่องทั้งปากเซ่นเนาะมีมันญี่ปุ่นแล้วก็มีหมักเสเวมีขนมนำ มันโอ้น้องขอบใจเยอะขอบใจร้องตอนนี้แม่ถาวรกับล้านๆชุบันจะพากันกินหนึ่งมันญี่ปุ่นพี่น้องหรือว่ามั่นแก้วเนาะขันศรสาบบานเทาเอิ่นก็นมั่นแก้วมั่นแกว้วใช่ปะพี่น้องเนะาะผู้ใหญ่ใจดีทั้งปาร์เซ่เพิ่นผางมาให้น้องท็อปเพิ่นหักเพิ่นแพงเพิ่นอินดูเพิ่นเมตตาพี่น้องเพราะว่าเพิ่นกระติดตามชมคลิปน้องท็อปตลอดเนาะเพิ่นก็เลยผางมาให้ สะดอนกันหนึ่งหนึ่งประมาณสองสามหัวนี่แหละพี่น้องเพราะว่าหนึ่งลายเอากระยานกิน,กนมืเบิร์ตเนาะว้กินลายมือแน่แล้วก็ปั่นให้พี่ให้น้องแน่ถือใจผู้เฒ่าได้เพราะว่ามันอ่อนแขวมีแต่แนวเสแสบเพิ่ผนผาว่าไหา้ขอมืขอบใจเพิ่นไล,ล่ที่เพิ่นมีพอคุณเนาะกับลูกกับล้านขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงหายจากพญาติโลกค่ะ สดอนกับบมียังกัมีต่คำมวยพอดนี่แหละพี่น้องเอ้ยแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บหมอองกอเดีเจ้าเขาชอบทักอีกเบไม่ินดยนังจากเมถาินน่มันแลแล้วเนาะพี่น้องนกม้ินไม่ได้แสบไม่ยากเหนนเป็นวันหนึ่งมันนะแ่บวานหมดว่า ว่าผู้ใจใจดีอยู่ทางฝากเส้แกงจัประซักเนาะมนถางมาให้เล่ไก่จรวยเด้อชิรวยเด้อจัพะคกคลิปนี้เนาะพี่น้องเะดอนและการแม่เทาน้องท็อปกับสิค้อเจ็บคลิปใบจำนี้เด้อขอประคุณทุกไลทุกเมนเนาะผาติตตามหากกำลังใจสองท็อปทินสัมพัน์เลยเด้อ I didn't know. So